หลายครั้งที่เกิดเหตุภัยพิบัติในประเทศ ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างท่วมท้น และเมื่อถึงคราวภัยพิบัติเกิดขึ้นกับประเทศเพื่อนบ้าน ประเทศไทยก็ไม่เคยทอดทิ้งเช่นเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาคเอกชน หรือภาคประชาชน ต่างให้ความเห็นใจและต้องการส่งความช่วยเหลือให้กับมิตรประเทศไม่ต่างกันโดยล่าสุดเกิดเหตุที่สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว หรือสปป.ลาว ที่แขวงอัตตปือบริเวณสันเขื่อนเซเปียนและเซน้ำน้อย มีรอยแตกร้าวส่งผลให้มีมวลน้ำกว่า ห้าพัน ล้านลูกบาศก์เมตร ไหลเข้าท่วมทะลักบ้านเรือน และพื้นที่เกษตรกรรมใกล้เคียงได้รับความเสียหาย จนมีผู้เสียชีวิตและสูญหายจำนวนมาก ประเทศไทยจึงได้ระดมสรรพกำลังเข้าช่วยเหลืออย่างเต็มที่ ทั้งเครื่องมืออุปกรณ์ให้ความช่วยเหลือ รวมถึงเจ้าหน้าที่ โดยวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้ปล่อยขบวนรถ สามสิบ คัน พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติภารกิจอีก หนึ่งร้อยห้าสิบ คน เพื่อนำสิ่งของไปช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบภัยอย่างทันท่วงที ผู้อำนวยการแขวงทางหลวงอุบลราชธานีที่หนึ่งกล่าวว่าต้องการจะส่งมอบของให้ถึงพื้นที่ประสบภัย แม้ว่าเส้นทางที่เดินทางไปจะยากลำบาก แต่อยากให้ความช่วยเหลือไปถึงประชาชนเร็วที่สุด สำหรับสิ่งของที่นำมาช่วยเหลือชุดแรกมาจากหน่วยงานภาครัฐ โดยมีสิ่งของที่จำเป็น อาทิน้ำดื่ม หนึ่งหมื่น ขวด เรือท้องแบน สี่ลำ เจ็ตสกี ชูชีพ และถุงยางชีพกว่า หนึ่งหมื่น ถุง โดยเมื่อส่งมอบสิ่งของที่สปป.ลาวแล้ว จะประเมินสถานการณ์ร่วมกับเจ้าหน้าที่ทางการลาวอีกครั้งหนึ่ง เพื่อเตรียมความช่วยเหลือชุดต่อไป
วันนี้เรามีเป้าหมายอยู่ที่อัตตปือ แต่ว่าเส้นทางจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็ต้องไปแก้ปัญหาเฉพาะหน้ากันอีกครั้งหนึ่ง หลายหน่วยงานครับจากกระทรวงคมนาคมทั้งกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบท กรมการขนส่งทางบกนะฮะ แล้วก็กรมเจ้าท่านะฮะก็ร่วมแรงร่วมใจกันมาทุกหน่วยครับรับทราบว่ามีความยากลำบากก็ทางผู้บริหารทางกระทรวงก็ก็มีความเป็นห่วงเป็นใยนะฮะ บ้านพี่เมืองน้องกัน ถือว่าเป็นเป็นพื้นที่ข้างเคียงกันเราก็ไปช่วยเหลือกันครับ
ขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีได้สั่งการให้สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัดอุบลราชธานีเตรียมความพร้อม และหลังจากตั้งศูนย์ให้ความช่วยเหลือรับบริจาคสิ่งของในทุกอำเภอ ยี่สิบหก ศูนย์ มีประชาชนมามอบสิ่งของเพื่อส่งต่อไปยังชาวลาวจำนวนมาก ขณะที่ภาคประชาชน สื่อและศิลปิน ก็ได้รวมตัวกันเดินทางไปมอบสิ่งของบริจาคที่จำเป็น เพื่อส่งมอบให้กับพี่น้องชาวลาวเช่นเดียวกัน
ทางสมาคมสื่อมวลชนอุบลราชธานีนะครับก็ได้ร่วมกับทางภาคีเครือข่ายนะครับจะเป็นทางสถานีวิทยุอสมทอุบลนะครับและก็ร้านหม่องแซบและก็กลุ่มศิลปินลองซองนะครับรวบรวม สิ่งของที่พี่น้องประชาชนมาร่วมบริจาคนะครับเพื่อจะนำไปให้พี่น้องประชาชนที่ประสบภัยเขื่อนแตกที่สปป.ลาวนะครับโดยชุดนี้จะเป็นชุดแรกนะครับที่เราจะนำไปส่งเพื่อให้ทันต่อเหตุการณ์ก่อนนะครับซึ่งจะมีชุดที่สองที่เราจะฟื้นฟูและก็ ร่วมพัฒนานะครับซ่อมแซมบ้านเรือนที่เสียหาย
แม้ว่าสิ่งของเหล่านี้จะไม่สามารถย้อนความสูญเสียของผู้ประสบภัยได้ แต่ความช่วยเหลือต่างๆเหล่านี้ก็เป็นการแสดงถึงน้ำใจของเพื่อนมนุษย์ที่ไม่เคยทอดทิ้งกัน ที่อาจจะสามารถเยียวยาจิตใจของผู้ประสบภัย หรืออาจทำให้เหตุการณ์กลับสู่สภาวะปกติได้โดยเร็ว รวิวรรณ สมรภูมิ สำนักข่าวไทย อสมท รายงาน